สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สองบันเทิงนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูด เกี่ยวกับเรื่องแมสนะครับ หรือว่าผ้า หน้ากากอนามัยเรานี่นะครับ เพื่อนๆจะรู้ได้ไงว่า เราใส่ถูก หรือผิดหรือกลับด้านยังไงนะครับ เพราะว่าแมส ก็มีหลายแบบนะครับ แต่ตอนนี้วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงแมสที่มีสีเดียวกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ สีดำนี้นะครับ คุณจะรู้ได้ไงครับว่า คุณต้องใส่ทางไหน เพื่อป้องกัน การแพร่เชื้อที่ดีที่สุด อันนี้ผมก็ เห็นหลายๆคลิปเขาลงนะครับก็สอนวิธีการใส่เยอะแยะนะครับ อันนี้แต่ว่าอันนี้ผมจะมา บอกว่าถ้าเป็นสีเดียวกันอย่างเงี้ย คุณจะรู้ไหมว่าคุณใส่ ทางไหนกลับด้านไหม เพื่อลดปัญหาแล้วก็ ป้องกันการติดเชื้อที่ดีนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ผมที่ผมจะใส่นะครับ ผมก็ศึกษามาครับว่า ด้านที่เราควรจะ ไว้ ข้างในนะครับ ก็ต้องมีลักษณะยังไงนะครับ อย่างนี้มีเหล็กอยู่ข้างบนนะครับ มีลวดอยู่ข้างบน ไว้งอสำหรับใส่นะครับ ด้านในนะครับ นี่ด้านคือด้านในนะครับ อย่างนี้คือด้านนอกนะครับ ด้านในนี้ครับ สังเกตได้ครับ จะนุ่มนะครับ จะนุ่มกว่า ด้านนอกนะครับ เพื่ออะไร เพราะว่าถ้าอันนี้ด้านในนุ่มอย่างนี้ว่ามันช่วย ถ้าสัมผัสกับใบหน้าเราแล้วมันจะไม่รู้สึกระคายเคืองหรือคันนะครับ เราก็ สามารถถ้าสมมุติว่าเจอแมสอย่างเงี้ย เจอแมสสีอย่างเงี้ยเราก็ สามารถสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะนุ่มกว่า ข้างในนะครับ จะนุ่มกว่าข้างนอกนะครับพูดผิด จะนุ่มกว่าข้างนอกนะครับเวลาเราใส่ สังเกตได้นะครับ อยู่ไหนหยาบ อยู่ไหนนุ่มนะครับ เราก็ใช้มือเราสัมผัสดูนะครับ อยากให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กด Subscribe ครับ ติดตามกดกระดิ่งครับ ติดตามกันเพื่อให้ผมทำคลิปดีๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทางช่องสองบันเทิงนะครับ ขอบคุณมากครับ